สวัสดีครับมาพบกับลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนนะครับในเดือนนี้ครับดาวพุธจะเดินเร็วมากครับเดินถึงสามราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ดาวพุธเป็นทั้งดาวการงานและก็ดาวความรักเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีธนูรวดเร็วครับและดาวการเงินเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับที่ดาวเสาร์นั้นจะโคจรเป็นปกติและในช่วงเดือนกรกฎาคมครับดาวเสาร์จะโคจรวิปริตหรือเดินถอยหลังนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันแต่ก่อนที่จะไปอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์สัก สองสาม เรื่องครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะเปิดสอนออนไลน์ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับสอนถึงเรื่องตรียางนวางแล้วก็ฤกษ์เลยครับและนะครับตอนนี้ช่องทางการติดต่อโหราพญายักษ์นั้นนะครับเปลี่ยนจาก Line ไอ ดี ธรรมดาเป็น Line แอดแล้วนะครับเป็นแอดพญายักษ์นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วยคำว่าพญายักษ์ P A Y A Y A K ครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีอะไรก็เมมไว้แอดไว้ก็ได้เวลาฉุกเฉินอยากจะขอฤกษ์มงคลอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ครับเราไปที่เรื่องที่หนึ่งเลยครับด้านจิตใจและภาพรวมครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารจะย้ายราศีในช่วงวันที่สองมิถุนายนทำให้รายได้เสริมจะมีเข้ามาค่อนข้างดีและนะครับดาวอังคารพอเป็นเกษตรแบบนี้ถ้าใครจะเริ่มทำอะไรในช่วงเดือนนี้ก็สามารถที่จะเริ่มทำอะไรได้หรือถ้าใครอยากจะมีรายได้ใหม่ๆหรือจะอยากจะเริ่มต้นนะครับอาชีพที่สองก็สามารถเริ่มได้รวมไปถึงถ้าใครอยากจะมีเบบีหรือมีลูกก็สามารถนะครับปั๊มปั๊มนะครับในเดือนนี้มีโอกาสจะสำเร็จแต่ในช่วงแรกครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบดาวพุธซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนั้นโคจรอยู่ในภพอรินะครับข้อดีก็คืองานทุกอย่างจะมามาลุมมาตุ้มกับตัวท่านเพราะดาวพุธเป็นดาวการงานแต่ข้อเสียคือพอดาวคำพูดอยู่ในภพอริทำให้ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบพูดอะไรนะครับมักจะก่อปัญหามากกว่าเรื่องดีๆครับหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปดาวพุธย้ายราศีนะครับทุกอย่างจะเริ่มแฮปปี้ดีขึ้นนะครับและพอดาวพุธเป็นเกษตรแน่นอนครับเรื่องการงานเรื่องความรักก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยหลังจากนั้นตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับในเดือนนี้เดินค่อนข้างไว เหมือนกับดาวพุธเพราะนั้นจะคิดไวทำไวตัดสินใจอะไรไวๆครับและดาวประจำตัวที่โคจรอยู่ในภพอรินั้นนะครับมันทำให้ในช่วงนี้ท่านอาจจะหงุดหงิดง่ายมีความเครียดหรือบางทีก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าใช้อารมณ์รุนแรงก็ต้องระวังแต่มีข้อดีครับคือดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้นั้นมันได้เกณฑ์ถึงดาวเสาร์เพราะนั้นด้านการคิดการหาเงินหาทองนั้นจะเป็นไปตามที่ต้องการเรียกว่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเพราะนั้นเรื่องรายได้ทั้งรายได้หลักและก็รายได้เสริมนั้นไม่น่าวิตกกังวลเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ ย้ายออกมาออกมาจากภพอริและดาวศุกร์นั้นเป็นดาวความสำเร็จด้วยเมื่อดาวความสำเร็จโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักทำให้ช่วงนี้เนื้อหอมครับแล้วก็ใครที่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวศุภะก็โคจรออกจากภพอริทำให้ความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเริ่มดีขึ้นครับและแน่นอนครับในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมีเกณฑ์ที่จะมั่นหมายหรือมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักดีๆในช่วงเวลาดังกล่าวครับแต่ในเดือนนี้อย่างที่อาจารย์ยักษ์ได้บอกไปดาวพุธนะครับจะเดินค่อนข้างเร็วและในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนดาวพุธจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะและในเดือนกรกฎาคมดาวพุธนั้นจะมีการโคจรถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการงานและเรื่องหุ้นส่วนหรือเรื่องความรักอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดชัดเจนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับด้านจิตใจด้านการเงินการงานเดี๋ยวเรามาเจาะกันไปทีละเรื่องนะครับอย่างไรฟังคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็บอกต่อให้กับคนที่ท่านรักด้วยครับเรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่อง นะครับรายได้แล้วก็เรื่องการเงินกันนะครับดาวรายได้หลักนั้นเป็นดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ตอนนี้โคจรอยู่ในภพสหัชชะแสดงว่ารายได้จะมาจากการติดต่อพูดคุยเจรจาเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรือเป็นที่ปรึกษาหรือคอยอำนวยความสะดวกเช่นใครมีปัญหาปรึกษาเราเราอาจจะนะครับได้เงินในส่วนนี้ด้วยเช่นเขาอยากได้บ้านใหม่ริมน้ำเราไปหาบ้านให้เขาปรากฏว่าเราก็ได้ค่าขนมจากเจ้าของบ้านที่นะครับเพื่อนเราไปซื้อบ้านอะไรลักษณะนั้นนะครับเท่ากับว่าดาวการเงินในช่วงนี้นะครับก็ไม่ได้เสียอะไรมากและดาวการเงินเองเสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้เพศตรงข้ามจะนำมาเรื่องทรัพย์สินเงินทองกับท่านและนะครับดาวการเงินนั้นมันได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสซึ่งนะครับนอกจากจะเป็นดาวประจำตัว แล้วยังเป็นดาวอสังหาริมทรัพย์แปลว่าบ้านแปลว่ารถแปลว่าที่ดินทำให้ในช่วงเดือนนี้ใครที่อยากได้บ้านใครที่อยากได้รถกำลังยื่นกู้แบงก์ยื่นกู้ธนาคารอยู่ก็มีเกณฑ์จะยื่นกู้ผ่านในช่วงนี้หรือถ้าใครนะครับมีบ้านอยู่นะครับไม่ได้อยู่อาศัยได้รับมรดกมาอยากจะทำเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทหรือจะทำให้เช่าก็สามารถทำได้ในช่วงนี้เหมือนกันแสดงว่าถ้าจะกู้บ้านกู้รถก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือจะเอาบ้านเอารถที่ตัวเองมีอยู่ไปให้เขานะครับเช่าอยู่อาศัยหรือใช้งานก็สามารถทำได้ด้วยความที่ดาวอริก็เป็นเกษตรครับแสดงว่าในช่วงนี้ถ้าท่านอยากเป็นหนี้ธนาคารอยากจะเป็นสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรต่างๆมีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งกรกฎาคมดาวการเงินซึ่งเป็นดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังและก็จะถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลาสี่เดือนกับอีกสี่วันด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอย่าใช้เงินเกินตัวครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเงินได้ล่าช้าไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะเดี๋ยวดาวพุธก็จะโคจรถอยหลังและมีการโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นดูตามนี้แล้วนะครับสิ่งต่างๆที่อาจารย์เตือนนั้นอาจารย์เตือนตามดาวจริงๆไม่ได้มีเหตุผลส่วนตัวไม่ได้มีไบแอดเกี่ยวกับแต่ลัคนาราศีนะครับก็ฟังไว้ใช่ว่าครับและ ตัวดาวการเงินเองนะครับได้เกณฑ์กับดาวการงานด้วยแสดงว่าท่านจะมีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนเพื่อนะครับอัพเงินเดือนตัวเองก็มีเกณฑ์สำเร็จในช่วงนี้ด้วยบางคนไปศึกษาเรียนต่ออาวุธที่จบการศึกษามามาอัพเงินเดือนเพิ่มมาอัพซีตัวเองเพิ่มจากเป็นนักวิชาการเป็นนักวิชาการพิเศษอะไรลักษณะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะดีด้วยนะครับหรือถ้าใครกู้ไม่ไหวผ่อนไม่ไหวหรือ statement ยังไม่โอเคในช่วงนี้ท่านจะหาคนกู้คนผ่อนด้วยได้อาจจะเป็นแฟนคนรักคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวหรือไปกู้ร่วมกับคุณพ่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับดูแล้วด้านรายได้หลักไม่น่ามีปัญหาครับต่อมามาดูรายได้เสริมบ้างดาวรายได้เสริมเป็นดาวอังคารครับดาวอังคารจะอยู่ใน ราศีมีนจนถึงวันที่สองมิถุนายนเวลาห้าทุ่มครับหลังจากนั้นดาวอังคารจะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วแน่นอนครับคนลัคนาราศีธนูจะดีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมตัวดาวอังคารนั้นนะครับในช่วงแรกได้วรโคตมะนวางเอากันง่ายๆถ้าจะมีการลงทุนทำอะไรนะครับอาจารย์แนะนำให้ดาวอาทิตย์พุธศุกร์นั้นย้ายราศีก่อนในวันที่สิบห้ามิถุนาและตัวดาวอังคารจะเสวยมหัทโนฤกษ์นะครับในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปเพราะนั้นถ้าใครอยากจะลงทุนอยากจะเปิดธุรกิจอะไรเสริมนะครับเย้มเน้นย้ำว่าไม่ใช่รายได้หลักเป็นรายได้เสริมจะต้องทำหรือทำแล้วให้เกิดกำไรในช่วงที่ดาวอังคารนั้นได้มหัทโนฤกษ์นะครับก็คือในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบนะครับมิถุนายนเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปแล้วอังคารจะเสวยแบบนี้แล้วก็จะดียาวๆเท่ากับตัวรายได้เสริมของท่านจะดีนะครับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมแล้วดาวอังคารก็จะย้ายออกจากนะครับบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นดูตามนี้แล้วนะครับแฮปปี้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมแต่อย่างที่บอกนะครับตัวรายได้หลักเองจะเริ่มมีปัญหาในช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมีอะไรทำเป็นรายได้เสริมก็จะต้องทำในช่วงเดือนนี้เป็นหลักครับและนะครับในช่วงที่ไม่ควรซื้อของมีราคาหรือลงทุนแล้วจะมีปัญหาก็คืออย่างที่อาจารย์บอกนะครับคือช่วงที่ดาวอังคารนั้นโคจรติดพิษนาคนะครับและเสวยฤกษ์ไม่ดีก็คือจะเสวยฤกษ์ไม่ดีในช่วงวันที่เจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเนื่องจากดาวมรณะของคนลัคนาราศีธนูนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นั้นเดินเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเป็นช่วงช่วงรายวันให้ช่วงไหนถ้าเตือนก็อย่าเดินทางไกลอย่าขับรถเร็วอย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงครับเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งจนถึงวันที่สามเวลาตีหนึ่งครับดาวมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุเพราะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำและให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับหลังจากนั้นวันที่สามจนถึงวันที่ห้าเวลาตีสี่ให้ระวังอุบัติเหตุทางความร้อนและเกี่ยวกับเรื่องศีรษะนะครับ หลังจากนั้นวันที่ห้าจนถึงวันที่เจ็ดเวลาแปดโมงเช้าช่วงนี้ดาวมรณะโคจรได้ตำแหน่งอุดครับเป็นอะไรที่ต้องระวังที่สุดช่วงนี้ไม่เดินทางไกลไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงหรือไม่ไปทางลัดนะครับให้ไปทางหลักหรือไปทางที่เคยไปอยู่สม่ำเสมอวันที่เจ็ดจนถึงวันที่เก้าเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ครับในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องโรคติดต่อเพราะนั้นเจอใครนะครับถ้าเราไม่สนิทใส่แมสคุยก็ไม่น่าเกลียดในช่วงนี้ระวังติดโรคจากคนที่พูดคุยเจรจาหรือคนที่เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลานะครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับในช่วงนี้ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรให้ระวังโรคเก่ากำเริบและให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะครับอะไรที่ไม่เคยทานอย่าเริ่มทานในช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่เวลา สิบโมงเช้าครับช่วงนี้ดาวจันทร์กับดาวเสาร์เล็งกันช่วงนี้ให้ระวังของรักของมีค่าตกหล่นสูญหายเสียหายนะครับหรือโดนขโมยเพราะนั้นช่วงนี้แต่งตัวธรรมดาอย่าใส่กระเป๋าแบรนด์เนมอย่าเอาเครื่องประดับราคาแพงออกจากบ้านครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องครับทานอาหารที่ย่อยง่ายๆไม่ทานของหมักของดองหรือแอลกอฮอล์ครับจะสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ครับ หลังจากนั้นวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าเวลาสิบ อ่าเวลาแปดโมงเช้าครับช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ใหญ่แล้วก็การขับถ่ายรวมไปถึงเรื่องระบบทางเดินหายใจครับ วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ช่วงนี้ดาวมรณะครับเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับไม่ไปที่อโคจรไม่ไปทางลัดให้ไปทางหลักระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์และก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหตุช่วงนี้พยายามเรียกประกันหรือพยายามถ่ายรูปเก็บเอกสารให้ดีนะครับเพราะดาวมรณะไปอยู่ในภพวินาศแสดงว่ามันจะเกิดแบบไม่คาดคิดเกิดแบบไม่คาดฝันครับ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ดาวมรณะโคจรทับตัวครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความร้อนฟืนไฟช่วงนี้ไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงดีที่สุดครับ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกเวลาตีสี่ครับช่วงนี้ดาวมรณะให้คุณอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นจะขายของมือสองขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินมรดกสามารถประกาศขายได้ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ขายได้ดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเวลา เจ็ดโมงเช้าครับดาวจันทร์กับดาวเสาร์นั้นอยู่ด้วยกันเป็นคู่ศัตรูใหญ่และ ดาวเสาร์เป็นดาวทรัพย์สินเงินทองเพราะนั้นให้ระวังทรัพย์สินเงินทองสูญหายเสียหายตกหล่นหรือทำตกแตกอะไรลักษณะนั้นในช่วงดังกล่าวครับและในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ เวลานะครับ เก้าโมงเช้าในช่วงนั้นดาวพุธโคจรตกภพมรณะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องฟันให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ให้ระวังในที่มืดหรือทางที่มองไม่เห็นหรือถ้ามีฝนตกหนักให้แวะคาเฟ่แวะปั๊มก่อนนะครับและสุดท้ายครับวันที่ สามสิบ จนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลาหกโมงเช้าดาวจันทร์ก็ยังอยู่ที่ราศีเมษให้ระวังศีรษะความร้อนแล้วก็ไม่เริ่มทำอะไรใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง การงานกันนะครับเนื่องจากดาวการงานเป็นดาวที่เดินค่อนข้างไวดาวรายได้หรือดาวเงินเดือนเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมและถอยไปสี่เดือนเพราะนั้นใครอยากย้ายงานหางานอยู่แนะนำว่าทำให้ซักเซสหรือทำให้เรียบร้อยในช่วงนี้นะครับในช่วงแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานโคจรอยู่ในภพอริแสดงว่างานที่มีเข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานที่มีปัญหาเป็นงานที่มีอุปสรรคเป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหาหรืองานที่ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อหรือมีงานที่ต้องมีการผ่านโปรเช่นงานจะต้องดูผลงานเราสามเดือนถ้าดีถึงจะมีการบรรจุอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็นะครับงานในช่วงนี้มันจะไม่ดีก็คือจะมีงานเนี่ยที่เข้าตรียางเสาดาวพุธจะเข้าตรียางเสาในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบเวลาแปดโมงเช้าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะเริ่มงานในช่วงต้นเดือนสามารถเริ่มได้ครับในวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วก็วันที่สี่พอวันที่ห้านะครับดาวพุธนั้นจะเข้าตรียางเสาเป็นตรียางที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เริ่มงานในเดือนนี้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่เท่านั้นครับหลังจากนั้นดาวพุธจะเสวยฤกษ์ไม่ดีครับหลังจากนั้นพอวันที่สิบ ดาว พุธนะครับย้ายราศีเป็นเกษตรนะครับอยู่ในภพคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้งานจะเป็นงานที่ทำกันเป็นทีมครับเป็นงานด้านการบริการการติดต่อเป็นงานที่ต้องเดินทางไกลหรือเป็นงานที่ต้องติดต่อทางไกลต่างประเทศหรือด้านโซเชียลอะไรต่างๆนะครับและงานนี้เป็นงานที่ดีครับมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวก็จะเดินค่อนข้างว่องไวมากๆเลยดาวจะเริ่มเข้าเทวีฤกษ์ในวันที่ สิบ สาม เวลา สองทุ่ม เพราะฉะนั้นงานที่เป็นงานด้านที่ต้องติดต่อกับเพศตรงข้าม หรือต้องทำร่วมกับเพศตรงข้าม จะมีเข้ามาในช่วงหลังจากวันที่ สิบสาม เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์ย้ายราศีครับ งานที่ทำในช่วงนี้จะทำได้ทน ทำได้นาน ทำได้ยาว เพราะพุธกับศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ธาตุ และตัวดาวศุกร์เองเป็นดาวความสำเร็จครับ เมื่อดาวศุกร์เจอกับดาวพุธแสดงว่าใครที่รองานอยู่งานดีๆอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะดีในช่วงดังกล่าว และหลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ สิบห้า ดีมากๆเลยครับ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะแสดงว่างานที่เข้ามาจะเป็นงานที่เป็นงานที่ต้องติดต่อกับผู้บริหาร หรือคนใหญ่คนโตเจ้าใหญ่ในโต หรือเป็นงานที่มีตำแหน่ง หรือเป็นงานที่มีอนาคต มีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมค่อนข้างดีครับ และนะครับไปถึงก็จะมีลูกน้องอยู่ด้วย เพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวลูกน้องนั้นได้ตำแหน่งเกษตร แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา หกโมงเช้าไปแล้ว ดาวพุธจะเสวยตรียางณวางไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ควรเริ่มงานหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว แล้วก็ถ้าจะเริ่มงานจริงๆ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เวลาตีหนึ่งจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ได้แค่ สอง วันครับ ในช่วงนั้นดาวการงานซึ่งเป็นดาวพุธได้วรโคตมะนวางนะครับ เท่ากับว่าดาวอังคารดีพฤหัสดีอาทิตย์ดีศุกร์ดีพุธดีจะมีอยู่ในช่วงสั้นๆ คือในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นใครหางานย้ายงานถ้านะครับลูกนายจ้างหรือเจ้านายอยากให้เริ่มงานในช่วงกรกฎาคมอาจจะขอคุยว่าขอไปเริ่มงานวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ได้ไหม หรือถ้าเขาไม่ให้ ไปที่ทำงานในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ถือเป็นการประเดิมอาจจะไปนั่งโต๊ะทำงานของเราที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ในช่วงวันนั้นเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ และหลังจากนั้นวันที่นะครับ ยี่สิบเจ็ด เวลา ตีห้านะครับ ดาวพุธย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ตรงนี้ถ้าใครหางานอาจจะต้องเป็นงานทางไกลงานต่างประเทศ หรือจะมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าดาวพุธที่ตกภพมรณะนั้นนะครับ ก็ยังได้วรโคตมะนวางและนะครับ ในช่วงต้นเดือนก็ยังได้ราชาฤกษ์อยู่แต่วงเล็บไว้นิดนึงนะครับ งานที่เป็นงานตรงนี้จะต้องเป็นงานต่างประเทศ งานแก้ปัญหางานทางไกลหรืองานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ แต่ถ้าท่านไม่ได้อยากย้ายอะไรไปไหนอยากมีความมั่นคงก็แนะนำให้เป็นช่วงนะครับ ที่ดาวพุธอยู่ใน ราศีเมถุนเพราะพุธที่ได้เกษตรแปลว่ามันจะทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานส่วนการรับลูกน้องจะให้ดีที่สุดนะครับแนะนำเป็นหลังจากวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปให้ดาวอังคารนั้นได้มหัทโนฤกษ์ก่อนเพราะนั้นในเดือนนี้จะย้ายงานเปลี่ยนงานรับลูกน้องก่อร่างสร้างตัวอะไรเนี่ยสามารถทำได้ทุกทั้งเรื่องเลยนะครับทุกเรื่องเลยได้ทั้งหมดเลยก็ขอให้คนลัคนาราศีเมถุนนะครับโชคดีไอ้ขอโทษลัคนาราศีธนูโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์บอกแล้วกันครับ ทีนี้ <coughs> นะครับมาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับก็แยกเป็นสำหรับคนโสดและคนที่มีแฟนแล้วนะครับอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในตอนนี้อาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปไม่ต้องไปรอให้ระบบแจ้งเตือนครับสามทุ่มเข้า YouTube ช่องอาจารย์เลยนะครับใครอยากจะให้อาจารย์ดูดวงฟรีใครอยากจะได้ความรู้ด้านโหราศาสตร์เข้ามาได้เลยครับเวลาสามทุ่มวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับหรือถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็ที่นะครับช่องทางใหม่ครับ ไลน์ แอดครับ แอทพญายักษ์ครับ P A Y A Y A K ครับแอดมากันเยอะๆนะครับอ่ะมาดูด้านความรักกันสำหรับคนโสด นะครับช่วงที่ดีนะครับจะเป็นช่วงที่ดาวพุธอยู่ในราศีเมถุนนะครับได้ตำแหน่งเกษตรแต่ในช่วงนี้ถ้าใครเจอคนถูกใจในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าสามารถรับเข้ามาได้ครับจะเป็นคนที่นิสัยใจคอคล้ายๆกับท่านเพราะว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสนั้นอยู่ที่เดียวกันเป็นคนหน้าตาดีมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมหาเงินค่อนข้างเก่งแต่จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองสักหน่อยนึงแต่อาจารย์ว่ามองตามนี้นะครับเป็นคนสวยหาเงินเก่งบ้านมีฐานะร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับอาจจะนะครับมีคนที่ไม่คู่ควรเข้ามาบ้างท่านก็ต้องคัดกรองในระดับหนึ่งนะครับหลังจากนั้น วันที่สิบมิถุนายนดาวพุธย้ายราศีในช่วงนี้ดาวพุธเองจะเสวยเทสาตรีฤกษ์แสดงว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนต่างถิ่นเป็นคนที่นานๆเจอกันครั้งเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสามเวลาสองทุ่มคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อาจจะนานๆเจอกันครั้งแต่เป็นอะไรที่ไม่เลิกกันก็คือไม่ได้เจอกันบ่อยแต่นะครับไม่เลิกกันเพราะว่าดาวนั้นเป็นเกษตรแล้วก็ดาวอยู่ในภพคนรักด้วยนะครับแต่คนที่เข้ามาจะมีส่วนเสียอยู่นิดนึงคือท่านอาจจะเคลซี่เขามากๆแต่เขาเนี่ยจะไม่เปิดเผยตัวตนของท่านก็ฉะนั้นจะเป็นการแอบคบแอบคุยหรือคบกันแบบไม่เปิดเผยนั่นเองครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์ย้ายราศีและดาวพุธได้เทวีฤกษ์ครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนเนื้อหอมมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมดีจะทำงานต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยแต่ว่าจะคบได้ทนคบได้ยาวคบได้นานและเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าม้าถูกตัวครับนะครับสไตล์ความรักของท่านสไตล์แบบไหนท่านจะเจอแบบนั้นเพราะว่านะครับพุธศุกร์มันคู่ธาตุน้ำมันเป็นคู่กามารมณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านเป็นคนนะครับมีความต้องการทางเพจเยอะนะครับช่วงนี้จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับหลังจากนั้นครับวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายราศีในช่วงนี้จะเป็นคนที่คบทนคบยาวคบนานเหมือนกันอาจจะมีเพื่อนแนะนำมาให้หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือรู้จักกันมาก่อนนะครับก็ดูตามนี้ไม่ได้เสียหายอะไรส่วนในช่วงที่อาจารย์ไม่แนะนำไม่ควรรับใครเข้ามาเลยคือในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ครับช่วงนั้นดาวพุธเองเสวยตรียางเสาเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นแอปพลิเคชันหาคู่หรือจะทัก ไอ จี ใครในช่วงเวลานั้นก็งดเว้นไว้ก่อนนะครับค่อยไปทักในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเป็นต้นไปครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดดาวพุธโคจรตกภพมรณะและทีนี้นะครับท่านจะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดดูตามนี้แล้วทัศนคติการพูดคุยไม่โอเคเพราะฉะนั้นนะครับช่วงรักดีๆก็จะมีอยู่แค่นะครับช่วงก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดครับพอพุธตกภพมรณะแล้วอาจารย์ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาดูแล้วทัศนคติการพูดคุยไลฟ์สไตล์ต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะนั้นการที่จะคบแล้วอยู่ทนอยู่ยาวอยู่นานอาจารย์มองว่าเป็นไปได้ยากครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับแฟนของท่านกับท่านเองอาจจะต่างคนต่างมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกันบ้างแต่เรื่องเงินเรื่องทองดีครับแล้วก็เรื่องการงานค่อนข้างดีครับส่วนด้านสุขภาพอาจจะมีการผ่าตัดแก้ไขเช่นไปถอนฟันคุดหรือว่าอาจจะไปนะครับผ่าต่อมทอนซิลหรืออาจจะมีการทำหน้าอกสำหรับคุณสุภาพสตรีก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่สิบเป็นต้นไปก็จะคุยกันรู้เรื่องและท่านค่อนข้างจะหึงหวงหรือนะครับรักแฟนท่านมากเป็นพิเศษส่วนแฟนท่านในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ย้ายงานมีเกณฑ์เปลี่ยนงานด้วยนะครับก็ให้กำลังใจกันแต่ว่ายังมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาแฮปปี้ปกติเหมือนเดิมถ้าอยากมีทายาทแนะนำให้ย้ายที่ทำกันบ้านนะครับจะไปต่างจังหวัดไปฮันนีมูนรอบสองกันก็ได้ในช่วงนี้ดาวปุตตะเป็นเกษตรท่านมีเกณฑ์มีเบบีค่อนข้างสูงแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดไปต้องให้ ระวังสุขภาพของแฟนหรือคนรักของท่านสักหน่อยหนึ่งครับดูตามนี้แล้วพอดาวพุธตกภพมรณะท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็ความรักพอสมควรแฟนท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงดังกล่าวครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ